วิธีเปลี่ยนหน้าจอ Samsung Galaxy A หนึ่งสาม สี่ จี ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไรมาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เริ่มด้วยตรวจเช็คอะไหล่ที่ซื้อมาว่ามีสภาพปกติดีไหม ถ้าพบบางจุดที่ไม่ได้แปะเทปใส่ตัวกัน ไอ ซี ไว้นะครับ ควรแปะเสริมด้วยครับ ถอดถาดซิมและ memory ออกก่อนครับ วิธีแกะฝาหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบฝาหลัง ให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่าย พยายามค่อยๆ งัดแกะมุมขอบทีละนิดนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง พร้อมออกแรงแกะด้วยครับ ในบางจุดที่แกะออกยากนะครับ ให้ใช้ปิกกีต้าหรือเหล็กแบนช่วยแกะครับ รุ่นนี้จะติดชุดสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างนะครับ ให้ระวังในการแกะฝาหลังออกด้วยครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านบนออกทั้งหมดครับ แกะกรอบที่ปิดเลนส์กล้องและแกะขั้วชุดสแกนลายนิ้วมือออกครับ แกะกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านบนออกครับ หากแกะออกยากให้ใช้เหล็กแบนหรือปิกกีต้าช่วยแกะครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านล่างออกทั้งหมดครับ ใช้เหล็กแบนแกะกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านล่างออกครับ แกะขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ ขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอ และขั้วซ็อกเก็ตชุดชาร์จออกก่อน เพื่อลอง test อะไหล่หน้าจอครับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดจะพ่วงอยู่กับชุดสแกนลายนิ้ว ให้ใส่ขั้วซ็อกเก็ตกลับก่อนเพื่อเปิดเครื่องครับ สำคัญมากๆครับ แนะนำให้ลอง test จอใหม่ก่อนแกะสติกเกอร์หรือลงกาวที่จอนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่ได้หากหน้าจอเกิดมีปัญหาครับ สำหรับหน้าจอชุดนี้นะครับ สายแพรจะพ่วงกับชุดชาร์จ ซึ่งเป็นเส้นเดียวกัน จึงต้องลอง test ชาร์จไฟด้วยครับ เมื่อเช็คหน้าจอว่าขึ้นภาพปกติดีแล้วนะครับ ก็แกะซ็อกเก็ตและหน้าจอได้เลยครับ แนะนำควร test ทิ้งจอไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อความชัวร์ ส่วนอะไรในคลิปนี้ผมได้ลอง test ทิ้งไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนการยกจอออกให้ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าให้ทั่วจนกาวคลายความเหนียวที่ขอบหน้าจอครับ สำหรับระยะเวลาเป่าหน้าจอด้วยความร้อนนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีครับ ใช้แผ่นเหล็กบางกรีดไส้ตรงขอบจอกรีดลงไปรอบๆตัวเครื่องพร้อมออกแรงแกะด้วยครับ และใช้ไม้พายพลาสติกค่อยๆงัดตัวจอโดยการดันหรือบิดก็ได้ครับ เข้าไปที่ด้านหลังตัวจอครับ ขูดลอกกาวเก่าและเศษกระจกออกให้หมดและปัดทำความสะอาดด้วยแปรงครับ ให้ลองเทียบวางหน้าจอกับตัวเครื่องว่าพอดีไหม หากหน้าจอมุมไม่เสมอให้แก้ไขก่อนใส่กาวครับ ขั้นตอนการหยอดใส่กาวติดหน้าจอนะครับ ให้ทาเบาบางไม่ต้องเยอะมาก หากมากไปให้ออกด้วยครับ ให้ลอกฟิล์มหรือสติกเกอร์วอลประกันด้านหลังจอ และให้ตัดหรือลอกฟิล์มที่เกินจอด้านหน้าออกไปด้วยครับ ขั้นตอนการวางหน้าจอโดยสอดสายแพรจอเข้าช่องด้านใน และค่อยๆจับขยับปุ่มหน้าจอทั้งสี่ด้านให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางให้พอดีที่สุด ติดขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ ขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอ และขั้วซ็อกเก็ตชุดชาร์จกลับคืนตามเดิมครับ หากสายแพรจอเด้งไม่แนบสนิทกับตัวแบตเตอรี่นะครับ แนะนำให้ติดเทปกาวเพิ่มเติมครับ ใส่กรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านล่างกลับคืนตามเดิมครับ ใส่กรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านบนกลับคืนตามเดิมครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตยึดตัวกรอบด้านบนและด้านล่างกลับคืนตามเดิมทั้งหมดครับ ติดชุดสแกนลายนิ้วมือด้านข้างที่ฝาหลังกลับคืนตามเดิมครับ ใส่กรอบครอบเลนส์กล้องกลับคืนตามเดิมครับ ประกอบฝาหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆกดฝาหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากหลุดให้แกะใส่ใหม่ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ถาดซิมกลับคืนตามเดิมครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวที่หน้าจอด้วยน้ำมันลอนสันครับ ใช้ยางรัดนาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้ง หน้าจออาจจะหลุดได้ครับ แนะนำให้รัดเยอะๆได้ยิ่งดีครับ แต่ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไป และควรเว้นปุ่มต่างๆไว้ด้วยครับ หลังจากทิ้งไว้จนกาวแห้งสนิทดีแล้วนะครับ ให้แกะหนังยางออกได้เลยครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวที่หน้าจอด้วยน้ำมันลอนสันอีกครั้งครับ จบวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอ Samsung Galaxy A หนึ่งสาม สี่ จี ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนแกะเปลี่ยนทุกครั้งก็ควรดูวิธีขั้นตอนการแกะเปลี่ยนของแต่ละรุ่นให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและเกิดความเสียหายในส่วนที่ไม่น่าจะเสียครับ และสำหรับท่านที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ลองเข้ามาค้นหาวิธีขั้นตอนการแกะเปลี่ยนได้ที่ช่อง TOR ZAA นะครับ ผมจะคอยอัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง TOR ZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ